เคล็ดลับของความโชคดีภาค 2 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังนะครับว่าดร.ไวส์แมน ท่านได้ทำการทดลองอะไรนะครับ ถึงได้สรุปออกมาเป็นกฎ 4 ข้อจากคลิปก่อนหน้านะครับ ครับผมครูปั๊มนะครับจากช่อง Pump-Up นะครับ ช่องที่จะช่วย upskill เพื่อนๆ ให้มีความสามารถในการทำ Presentation การ Present ให้เก่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็ smart มากยิ่งขึ้น อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe หรือกดไลค์ก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดต่อในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่พูดถึงเรื่องดร.ไวส์แมนนะครับ ก็คือ ท่านเนี่ยได้ทำการทดลอง โดยที่จับกลุ่มคนที่เขาคิดว่าตัวเองโชคดีและโชคไม่ดีนะครับ คือคนที่โชคไม่ดีเขาก็จะมองซึ่งตรงกันข้ามกับ 4 ข้อที่ผมเคยบอกมาเลยเขาก็จะคิดว่าตัวเองโชคไม่ดี คิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันแย่สำหรับเขาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่เคยแบบอยู่กับตัวเองไม่เคยอาจจะไม่เคยสงบจิตสงบใจอะไรเงี้ยนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือเขาก็จับคนที่ มีความรู้สึกว่าโชคไม่ดี แล้วก็โชคดี มาอยู่รวมกัน แล้วก็ลองทำการทดลองอย่างหนึ่ง การทดลองของเขาก็คืออะไร ก็คือการทดลองที่ เขาเนี่ยเอาธนบัตร 5 ดอลลาร์นะครับ วางไว้บนพื้น เสร็จแล้วก็ วางไว้ที่ร้านกาแฟนะครับ แล้วก็เขาก็ให้คนที่โชคดีคนแรกก่อน ให้เดินไปซื้อกาแฟนะครับ ซึ่งคนที่โชคดีอ่ะเขาก็มองเห็นธนบัตร5ดอลลาร์นะครับ แล้วเขาหยิบธนบัตร 5 ดอลลาร์นั้นนะมาซื้อกาแฟให้ตัวเองนะครับ แล้วก็คือกาแฟที่อเมริกาก็ประมาณ 2 เหรียญนิดๆ หรือบางอันก็ 2 เหรียญอะไรเงี้ยครับเขาก็เหลือเงินอีกหน่อยหนึ่งก็คือเขาก็เลยเลี้ยงคนที่อยู่ในร้านนั้นที่อยู่ใกล้ๆเขาเงี้ยนะครับ แล้วพอเขาเลี้ยงเขาก็เขาก็ได้คุยกับคนคนนั้นใช่ไหมครับเขาเป็นผู้ชายนะครับ แล้วเขาก็เลี้ยงผู้ชายคนนั้นนะครับ คือเขาไม่ได้เป็นเกย์ไม่ได้เป็นอะไร คือเขาได้คุยกันเฉยๆนะครับ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าติดต่อกันแลกเป็น connection กันอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือแค่เลี้ยงกาแฟแล้วเขาก็ได้แบบได้คุยได้พูดคุยได้เพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนคนที่โชคไม่ดีการทดลองของคนที่โชคไม่ดีคนที่2นะครับ เดินเข้ามาร้านกาแฟ จุดเดียวกันมองไม่เห็นนะครับแบงค์5ดอลลาร์แบงค์นั้น เขาเดินผ่านไปแถมเขาเหยียบแบงค์5ดอลลาร์นั้นเลยด้วยซ้ำ แล้วเขาก็ซื้อกาแฟแล้วก็กลับไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือดร.ไวส์แมนก็เลยสอบถามทั้งสองคนนะครับว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แน่นอนคำตอบก็ต้องบอกมาว่าคนโชคดีก็โอ้ฉันโชคดีจังเลยวันนี้ได้เจอเพื่อนใหม่ได้รู้จักคนใหม่ ส่วนคนโชคไม่ดีก็จะรู้สึกก็ไม่ได้รู้สึกโชคดีอะไรเลย ก็รู้สึกแย่ๆโชคร้ายซะด้วยซ้ำหรืออะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยแหละครับก็คือมันคือการทดลองที่แบบต้องคือเขาอาจจะ คือคนโชคดีกับคนโชคไม่ดีจะมองต่างกัน คือจะมองในจุดที่ ถ้าคนโชคดีเนี่ยจะมองรอบๆมองหาแต่สิ่งดีๆมองหาแต่ความโชคดีตลอดเวลาในขณะที่คนโชคไม่ดีเขาก็จะไม่มองอะไรอย่างนั้นเลยทั้งที่ มันเป็น สิ่งเดียวกันที่เดียวกันด้วยนะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะสรุปให้ทุกๆท่านได้ฟังนะครับก็คือ เวลาที่เราโฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ยซึ่งถ้ามันเป็นเรื่องของที่เป็นเรื่องของความไม่ดีนะครับเรื่องของแบบคำพูดที่ไม่ดี ความรู้สึกที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะทำให้จิตใจเราเนี่ยมันตกต่ำแล้วก็ทำให้เรารู้สึกยิ่งโชคร้ายโชคร้ายไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดี มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นใช้คำพูดที่ดีๆตลอดเวลานะครับมันก็จะดึงดูดสิ่งนั้นนะเข้ามาหาคุณเองนะครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับเป็นบทสรุปนะครับของ ความโชคดี4ข้อที่ผมสรุปไปไว้ก่อนคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับทำให้ดีทำให้เก่งกว่าผมนะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้นะครับผมครูปั๊มนะครับถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะคอยตามตอบแล้วก็คอมเมนต์ทุกอันเหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับผมครูปั๊มครับ